วันนี้ช่อง New High จะเอาปันผล เก้า ปีย้อนหลังมาอวด ปลอพอร์ตนี้เป็นของคุณผู้ชมท่านหนึ่ง ฉะนั้นอย่ามายืมตังค์ผมนะแห่มาเริ่มปี สองพันสิบหก สี่พันสามสิบสอง บาท สองพันสิบเจ็ด หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาท สองพันสิบแปด สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท สองพันสิบเก้า สามหมื่นแปดร้อย บาท สองพันยี่สิบ หกหมื่นสามพัน บาท สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาท สองพันยี่สิบสอง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองพันยี่สิบสาม สองแสนห้าหมื่นหกพัน บาท สองพันยี่สิบสี่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท สาเหตุที่เงินปันผลโตขึ้นเยอะเกือบทุกปี เป็นเพราะว่าเติมเงินทุกเดือน แล้วก็มีการขายทำกำไรระหว่างทางด้วย ส่วนปีนี้น้องเจ้าของพอร์ตบอกในเชิงท้าทายว่าปันผลน่าจะโตแซงเจ้าของช่องอย่างแน่นอน เพราะว่าช่วงนี้มีรายได้ดี แล้วก็หุ้นไทยมีราคาถูกทำให้ดีเวเดนยิวของตลาดสูงขึ้น เงินต้นตอนนี้เกือบถึง แปด หลัก นอกจากหุ้นไทยยังมีการเก็บเงินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งฝากไว้ในสลากออมสิน เพื่อเตรียมไว้ซื้อหุ้นอเมริกาในวันที่เกิดวิกฤตครั้งต่อไป เป้าหมายด้านการเงินคืออยากให้เงินปันผลเติบโตมากกว่าอัตราเงินเฟ้อไปเรื่อยๆ ก็เอาข้อมูลมาฝากเผื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครบางคนนะครับ วิธีการดูปันผลย้อนหลังของตัวเอง ย้ำว่าเฉพาะของหุ้นไทยเท่านั้นนะครับ เข้าไปที่ เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เลื่อนลงมาข้างล่างสุดตรง for investor กดที่ investor portal ใครยังไม่เคยสมัครสมาชิกให้กดสมัครสมาชิกก่อน จากนั้นก็เข้าสู่ระบบกดที่พิมพ์รายงาน กดสรุปการจ่ายสิทธิประโยชน์และยอดหักภาษี เลือกปีพศแล้วกดดาวน์โหลด ง่ายๆแค่นี้เอง อย่าลืมกดติดตามช่อง New High ด้วยนะครับ